เอาละครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้มาอยู่กับผมไทย แต่เราจะมาเล่นแมปไซเรนเฮดนะท่านผู้ชม กลายร่างเป็นไซเรนเฮดเลย ใช่ มันจะแหลกนิดนึงนะ ตอนเรากลายร่างเป็นไซเรนเฮด เรากลายร่างเป็นไซเรนเฮดแล้วท่านผู้ชม กระสุนเยอะมากท่านผู้ชม มันจะทำให้เราแหลก ก็มีอีกสองแมปที่ผมน่าจะรีวิวนะ เพราะว่ามันเป็นแมปที่อัปเดตน่ะ แป๊บนึงต้องฆ่ามันเลย นี่เนี่ย ฆ่าให้หมด ตีหมดเลย ฆ่าให้หมด เย้ แกปิดประตู ไม่ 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 ต้องฆ่ามัน โอ้ไม่ มันแหลกมากเลย มันแหลกมากเลย โอ้ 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 นี่ไง ตายแล้ว โอเค ดี ฆ่าพวกนี้ให้ตายหมดก่อน หมดเยี่ยม ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องแล้ว วิ่งออกไปข้างนอกเลย วิ่งไปข้างนอกเลย ใช่ วิ่งออกไปเลย เรียกว่ากระสุนแหลกชิบหายเลย มันกระสุนขึ้นไปอย่างนั้นวะ รู้สึกว่า โอเค น่าจะเป็นเพราะไอ้ตัวนี้เนี่ย เดี๋ยวจะไอ้สีส้มเนี่ย เราจะต้องฆ่ามันทิ้ง โอ้ย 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 ฆ่ามัน โอ้ย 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 หลอด ตีโดนไหมเนี่ย เดี๋ยวตี ตี ตี มันตีโดนวะเนี่ย ตีโดนปะเนี่ย ได้ฆ่าเลยเนี่ย ตีโดนเนี่ย เออ ว่าทำไมมันตีไม่ โอ้ย ต้องใช้มีดปกติตีใช่ไหม ไปตีให้หมดเลย ฆ่าให้หมดเลย ฆ่าให้หมดเลย เอาให้หมดแมปเลย เอาให้หมดแมปเลยอ่ะ เอาให้หมดแมปเลย โอ้ย เอาให้หมดแมปแม่งเลย เอาให้หมดแมปเลยท่านผู้ชม เอาฆ่ามันให้หมดแมปเลยอ่ะ ฆ่ามันให้หมดแมปเลย ฆ่ามันให้หมดแมปเลย ฆ่ามันให้หมดแมปเลยอ่ะ เดี๋ยวขอพิมพ์หาเพื่อนก่อนนะ ยัง โอเค พิมพ์แป๊บ โอเค ฆ่ามัน ตุบ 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 ไม่ไหว ไม่ไหว ตืด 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 เอ้า มึงเรียกมึงไม่ฟังเลยสัตว์เอ้ย ฆ่ามัน ฆ่ามัน นี่แหละ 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 มัวแต่หลบอยู่ในนั้นโถย มึงแหลกชิบหายเลย ไอ้ตัวนี้มัน ไอ้สีส้มนี่ก็พยายามออกมาอยู่เรื่อยเลย ตาย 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 สีส้มมันก็พยายามออกอยู่เรื่อยเลย สีส้มพยายามออกอยู่เรื่อยเลย อ้าว มาเลย มาเลยตีตีตาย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  ตาย ตายตายซะ ตายไปซะ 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 ฆ่าคนบ้างดีกว่า ตายโอ้ยมอเตอร์ไซค์โง่ขอสับเช่งมึงล้มสักวัน มาผมล้อเล่นเมื่อกี้ล้อเล่นล้อเล่น แค่มันรบกวนกู ตาย ตายตายอี ตาย ตาย ไปหาคนเลย โอเคมันโดนขังนี้แหละ ฆ่ามันฆ่ามัน เออเออเอออยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนฆ่าคนฆ่าคนฆ่าคน ปิว ปิวฆ่าฆ่าคน ตุ๊บ ก็แหลกแหลกเราจะฆ่าให้หมดแมปเลย เห็นไหมมันหายแหลกขึ้นมานิดนึงแล้ว ต่อเมื่อเราฆ่าเจซีโซนนั้นหมดอ่ะมันฆ่าหมดเลย ถ้าวิ่งสวยเหรอถ้าวิ่งสวยจะไม่ตายตาย ตายเรื่องหัวร้อนนะเนี่ยดิตายตาย คือผมไม่ได้ปรับนะ คือถ้าผมกดทำแบบนี้ใช่ไหม แล้วถ้าผมกดแบบนี้อีกทีนึงมันก็จะเป็นแบบนี้ ก็ทำไม่ได้นะ ฆ่ามันสิ ฆ่ามันสิ ฆ่ามันสิมันยิงกูบ่อยเหลือเกิน ยิงกูบ่อยเหลือเกิน มาปิดประตู ผมขอไปปิดประตูก่อนท่านผู้ชม ขอไปปิดประตูก่อน ปิดประตูปิดประตูก่อนดีกว่า ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ปิดประตูปิดประตูปิดประตู ตูตู ตู โอเคโอเคจะได้เวลาเปิดประตูแล้ว เท่านั้นแหละ โอเคผมขอพิมพ์หาเพื่อนผมแป๊บ กบ อยากเป็น ไม่ กบยังเป็นนะ ฮะกบยังอยู่หรือเปล่าวะ เขียว เอ้ย มึงหารู้ไหมมึงเข้าใจไหมกบประตู ช่างมันท่านผู้ชมก็ ทำอะไรเพื่อนเองนี่เนี่ย ครับนี่ไง ก็คลิปนี้กี่นาทีแล้ววะแค่5 นาทีเองไปฆ่ามัน ไปฆ่ามันเลยมันยิงผมมันแหลกที่บ้าเลย ฆ่าข้างหลังปั๊บ โอเครู้ว่าพวกเราต้องชวนใหม่วะ นี่ไง กว่ามันจะออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว มันออกไปแล้ว โกรธมากพวกเองฆ่ากดประตูใช่ไหม ทำไมกดประตูออกจากห้อง อ้าวไม่ไหวแล้วกดประตูเขาคือญาติผมนะ ก็เลยโกรธมาก เออ โกรธมากด้วยเชี่ยเอ้ยฆ่าฆ่าฆ่ามันฆ่ามัน ฆ่ามัน ผมรู้ว่าข้างหลังนี่ต้องปิดประตูแน่เลย เขียว เขียวเขียวแต่ผมออกไม่ได้ ใช่ผมสามารถ ข้ามได้หมดเลย เฮ้ยปืนสวยอะ โอ้ต้องฆ่าทั้งหมดนี่เลยเหรอ แม่งมีปืนด้วย มีปืนด้วยมีปืนด้วยมีปืน มีปืนด้วยมีปืนมีปืนมีปืน ฉันมีปืน แป๊บนึงแป๊บนึง มันไม่อยากโจมตีระยะใกล้ไว้ต้องใช้ปืนเท่านั้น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  ปืนนะ ใช้ปืนเท่านั้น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 นี่เลยฆ่าซะ แล้วก็นี่ก็ใช้มือซะใช้มือ ใช่ฆ่ามันเลย ฆ่ามัน ปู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  ใช่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ปูปูโอ้ยโอ้ยโอ้ยดูสิ ดู โอเคจะยืนอยู่เฉยๆนะ แป๊บนึงเราขอไปหา นี่ก่อนไม่มีใครเลย ฆ่าไม่ตายตายตาย ตายอย่างเดียว พลาดมึงอะไม่วิ่งก่อน ตาย ไม่วิ่งก่อนตาย เจ้ามันถูกขังแล้ว <laughs> โง่โง่ไปนี่หว่า เชียวเชียว เวลาตบ เวลาตบสิทุกผู้ชมเออนั่นแหละตาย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 แบตเท่าไหร่แล้ววะ แบตก็ยังมีเยอะอยู่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้เยอะโอ้ยโดนยิง เยอะ เออยิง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 เออไม่ใช่ยิงนี่ตบตบ ดูท่าตบท่าตบสุด ท่าตบสุด epic ท่าตบสุด epic ถ้ามีท่าแบบคลานอะคลานวิ่งแบบ Siren Head แบบในเกม Siren Head อะ มันจะดีมากเลยถ้ามันแบบมีท่าคลานอะแบบนี้ปะนี่คือการคลานนะ ไม่ใช่ ตึมตึม มันพยายามจะทำให้ผมเข้าไปสู่ห้องขังเหมือนเดิม เห็นไหมมันพยายามจะทำให้ผมเข้าสู่ห้องขังเหมือนเดิมว่ะ พยายามจะทำให้ผมเข้าสู่ห้องขังเหมือนเดิม แต่เราก็ติดอยู่กับตรงนี้ เราก็ไปไม่ได้ด้วย โอเค เราจะอยู่คนเดียวแล้ว อยู่คนเดียวจริงด้วย อยู่คนเดียวแล้ว อยู่คนเดียวเนี่ย อยู่คนเดียว แล้วก็มีคนมาเปิดประตูให้เรา แป๊บนึงอยู่แบบนี้มันแหลกเว้ย ต้องเอาแบบปรับมุมมองแป๊บ นี่สิมันถึงจะง่ายหน่อย ใช่ นี่แหละ ง่ายหน่อย หน่อยมั้ง มั้งหน่อย อะไรบอกนะว่าประตูลงมาแล้วอะโอเค ผมเข้าใจละ แบบนี้มันไม่ดีเลยดู มันกระสุนเลย โอเค What the heck กระโดด กระโดด โอ้โห กระสุนมากแล้ว น่าจะเป็นเพราะประตูมั้งที่มันยิงกันแบบเป็นแบบเนี้ย มันน่าจะเป็นเพราะประตูนะ ทำให้แบบ โอ้ย แหลกเว้ย เอ็งยิงอะไรกันเยอะวะ ฆ่าแม่งให้หมดดิ เนี่ยผมเกลียดพวกมัน ผมฆ่ามัน มันก็ไม่แหลกเลย เพราะมันไม่ได้ยิงผม นี่แหละฆ่าแม่ง ไม่ได้ยิง ไม่ได้ยิง ไม่ยิงเหรอ ไม่ยิง ไม่ยิงเหรอ ไม่ยิงเหรอ อย่างนั้นด้วย อย่าคิดว่าเรานั้นมีแค่หัวเดียวนะเว้ย ข้างหลังก็มี เห็นไหม ลำโพงข้างหลังก็มี ก็เลยเห็นหมด โอ้ย ฆ่าแม่งเอ้ย เกลียดเลยมึง ตายถึง 10 นาทียังวะ โอเคเลย 10 นาทีไปแล้ว แต่ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงแค่นี้แหละ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ผมด้วย ใช่ กดตะไคร้ ใช่ กดตะไคร้ไม่ กด Subscribe ด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แหละครับ บ๊ายบาย พรุ่งนี้จะมีคลิป Siren Head อีกนะ